สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เป็นการดูแบบรายปักษ์นั่นเองค่ะ นั่นก็คือระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ เราก็มาเช็คดวงชะตาในช่วงระยะนี้กันเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ สมัยขอเริ่มที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการเงินก่อนเลยนะคะ สำหรับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะมีเงินจำนวนมากผ่านเข้าบัญชีคุณ แม้ว่าผ่านเข้ามาแล้วจะออกไปก็ตามแต่นะ แต่มันยังมีรายรับเข้ามาค่ะ บางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูพอมีเงินเข้าคุณก็ได้เจียดเงินไปเก็บไปออมไปลงทุน หรือบางคนพอมีเงินเข้ามาก็อาจจะมีรายจ่ายออกไปก็ตามแต่นะ แต่ต้องบอกข่าวดีกับชาวลัคนาราศีธนูก่อนว่า อย่างไรก็ตามคุณก็มีเงินให้จ่าย อย่างไรก็ตามมันมีเงินที่จะให้คุณเก็บออม มีเงินที่จะให้คุณลงทุนต่อยอดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสมัยไม่ค่อยห่วงสำหรับเรื่องรายได้ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะและรายได้ตรงนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นรายได้พิเศษรายได้ฟลุกๆนะ ซึ่งเป็นได้ เอ่อ ซึ่งเป็นไปได้นะคะที่มันจะมาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เป็นไปได้ที่จะมีคนยื่นเงินมาให้คุณ มีคนให้ความช่วยเหลือต่อคุณ ถ้าคุณติดขัด ถ้าคุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ขอความช่วยเหลือจากใครก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี รวมถึงจะได้เงินเคลมประกันเงินตกเบิกเงินชดเชยต่างๆ ในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดนะคะ ที่ข้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการข้องเกี่ยวในเรื่องของการงาน หรือตัวคุณอาจจะจัดการกับบ้านกับรถในช่วงนี้นะ จะมีเกณฑ์ราบรื่นดีและเลขบ้านเลขรถจะให้โชคกับคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือรายจ่ายที่จุกจิกนั่นเองค่ะ อย่างที่สมัยบอกไปว่า พอมีเงินหมุนเข้ามาก็เป็นไปได้สูงมากที่จะมีการหมุนออกไปค่ะ รายจ่ายจุกจิกตรงนี้มันก็มาในเรื่องของบ้านในเรื่องของรถนะ บางคนซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่เข้ามาในบ้าน เจอกับของเสียของพังภายในบ้าน น้ำรั่วไฟเสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าพัง แอร์เสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะเจอสิ่งเหล่านี้รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นค่าครองชีพที่มันสูงมากยิ่งขึ้น และอย่างที่สมัยบอกไปนะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยเพียงอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะหมายถึงการทำประกันสุขภาพก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ หรือเป็นการซื้ออาหารเสริมเข้ามาเพื่อบำรุงดูแลคนในบ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณ ช่วงนี้คุณต้องดูเอาเองนะคะ พิจารณาเอาเองนะว่าเครดิตคนนี้เป็นอย่างไรโอเคไหม คุณจะให้หรือไม่ให้อันนี้สมัยไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง เพียงแต่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงิน อาจจะไม่อาจจะเป็นลักษณะของการมาปรึกษาเฉยๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการมาขอหยิบยืมเงินคุณเลย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณาที่เรื่องการงานกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้ใครนะคะที่ทำธุรกิจออนไลน์ทำงานเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังงานที่อยู่เอ่อเบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นนะคะ งานการตลาดงานวางแผนงานที่ปรึกษางานทนายความนะคะ ซึ่งลักษณะงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของงานเบื้องหลังนะคะ จะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภเกิดลาภผลที่ดีในเรื่องของการงานค่ะงานจะยุ่งมากขึ้น งานจะเยอะมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูได้รับแรงกดดันจากคนรอบข้างก็เป็นไปได้นะคะ แต่สมัยมองว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนกดดันตัวเองมากกว่าคนอื่นกดดันอีกนะ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นคนที่พอยิ่งทำอะไรแล้วพอมองเห็นผลตอบแทนคุณจะยิ่งมุทะลุไปในด้านนั้นเลย คุณจะยิ่งตั้งใจไปให้สุดเลยนะคะ ทำตรงไหนแล้วได้ผลตอบแทนดี คุณจะมุ่งไปที่ตรงนั้นเลย แล้วคุณจะกดดันตัวเองว่าเอาให้ได้มากกว่าเดิมอีก ทำให้มันดีกว่าเดิมอีก อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้จะต้องเอ่อประเมินในเรื่องของสุขภาพ ประเมินในเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะ เพราะบางทีคุณพยายามหรือตั้งใจทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป มันอาจจะทำให้คุณพักผ่อนไม่เพียงพอ มันอาจจะทำให้คุณเครียด หรืออาจจะทำให้คุณนอนน้อย ดื่มน้ำน้อย ปากแห้ง ร่างกายเสื่อมโทรม แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะข่าวดีของชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการงานนั่นก็คือใครที่ตกงานใครที่ว่างงานอยู่ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานค่ะ เพราะฉะนั้นยื่นใบสมัครได้เลยนะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก connection เก่าๆค่ะ อาจจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่าสมัยเรียนต่างๆนานานะคะ ที่เขา จะช่วยหางานหรือฝากงานให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้เลย มีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ท่านใดที่ต้องติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร การต่อใบอนุญาต การขอใบอนุญาตต่างๆนานา การเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องอ่านให้ละเอียด ต้องอ่านให้รอบคอบ ระมัดระวังมีความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร ท่านใดที่ทำงานประจำ แล้วต้องมีเอกสารหรือข้อมูลบางอย่างที่ต้องปกปิดเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังข้อมูลรั่วไหลออกมาด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าชาวลัคนาราศีธนู มีเรื่องส่วนตัวที่คุณไม่สบายใจเรื่องใดก็ตามแต่ที่คุณต้องการจะปกปิดเป็นความลับค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ถูกเปิดเผย อาจจะมีคนอื่นได้ล่วงรู้นั่นเองค่ะต่อมานะคะ มาพิจารณาที่เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังตรงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น บางคนไปท่องเที่ยวด้วยกัน ไปดินเนอร์ด้วยกัน ไปดูหนังด้วยกัน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนคุยเรื่องอนาคต วางแผนแต่งงานร่วมกัน มันจะได้คุยกันมากขึ้น เปิดใจกันมากขึ้น ได้สานสัมพันธ์ ได้ปฏิสัมพันธ์กับคนรักบ่อยมากขึ้นค่ะ ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ในจังหวะครึ่งเดือนหลังตรงนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ มีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณ หรือตัวคุณจะไปจีบไปชอบใครก็มีโอกาสที่จะจีบติดจีบได้นั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ